สุดยอดพี่น้องตำไหลบัวพี่น้อง แซ่บบักคักเลย กินแซ่บแล้วพี่น้อง เดี๋ยวยายจันจะพาไปเบิ่งวิธีตำปลาใส่หยังแหน่นะพี่น้องตามไปเบิ่งเลยจ้า วันนี้มาพอกันอีกแล้วนะจ๊ะช่องจันจิรา channel นะคะมื้อนี้เฮาสิพามาตำไหลบัวพี่น้องตำไหลบัวกุ้งสดมาเบิ่งมะเขือเทศบักนาวผักหอมปีบ้านเฮาหั่นเรียบร้อยแล้วก็มีกุ้งพี่น้อง กุ้งสดพี่น้อง กุ้งสดจะใส่ตำไหลบัวนะคะมีน้ำมะขามเปียกแล้วก็มีชูรสมีน้ำตาลปี๊บ มีปลาร้าแล้วก็มีพริกสดกระเทียม แล้วก็หัวใจสำคัญคือไหลบัวพี่น้อง ไหลบัวเฮาแช่น้ำแข็งนะคะเพื่อให้มันกรอบเอาเฮามาเริ่มลงมือกันตำเลยเนาะพี่น้องใส่พริกลงไปตำโขลกพริกก่อนค่ะ ตำแล้วเฮามาปรุงพี่น้องพริกแหลกแล้วเฮาก็มาปรุง ใส่เครื่องลงไปนะคะ ใส่มะเขือเทศ บีบบักนาวก่อนพี่น้อง ใส่ลงไปเลย ผู้ใดมักเปรี้ยวมักรสชาติกับปรุงตามใจ ให้มันแซ่บนะคะบางคนมักเปรี้ยวมักบ่เปรี้ยว น้ำมะขามเปียกจักหน่อยพี่น้อง น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าเขาใส่จัก ทัพพีเพิงนะพี่น้อง พอก่อน น้ำตาลปี๊บ ช้อนก่อน ตอนปี๊บผู้ใดมักหวานก็ใส่หลายได้พี่น้อง ตำให้มันเข้ากัน ใส่ชูรสจักหน่อยพี่น้องผงนัวใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่า เฮาก็เอา ถั่วฝักยาวพี่น้อง ถั่วฝักยาวลงไปเอากุ้งลงไป แล้วก็ตามด้วย ไหลบัวนะคะไหลบัวนี่กรอบกรอบพี่น้อง จักหน่อย เห็นบ่พี่น้อง แซ่บ ตามด้วยผักหอมปี แซ่บป่ะพี่น้อง โอ้ยขวดโคกได้พี่น้อง มาเท ขวดพี่น้องมาตากพี่น้องโอ้ยเป็นตาแซ่บหลายพี่น้อง ตาแซ่บป่ะพี่น้อง กุ้งตัวบักใหญ่ๆเลยพี่น้อง ขวดโคกเลยพี่น้องขวดโคกเลย โอ้สีสันจัดจ้านพี่น้อง ตำไหลบัวพี่น้องตำไหลบัวใส่กุ้งตัวบักใหญ่ มากินนำกันพี่น้อง ลงมือกินเลยจ้ามา มาพี่น้องกินตำไหลบัว มีขนมจีนมีผักขาชะอมมีผักกาด แก้ว มะเขือ ถั่วพูพี่น้อง ตำไหลบัวพี่น้อง ใส่กุ้งตัวบักใหญ่ๆพี่น้อง กุ้งสดตัวบักใหญ่ มามามาพี่น้องมากินนำกันแบบแซ่บเด้อพี่น้อง ไปพ้อไหลบัวตลาดก็เลยซื้อมาตำ สุดยอด แซ่บพี่น้องแซ่บ ถั่วพูพี่น้อง ผักชะอมงามงามพี่น้องมึงเนี่ย นั่นนะข้าวเที่ยงเนาะพี่น้อง กินข้าวเที่ยงพี่น้อง ใส่ซ้อนกับบ่คักคือมือพี่น้อง กินกุ้งพี่น้อง มากินนำกันพี่น้อง แซ่บ สุดยอดเลย ชะอมงามงามพี่น้อง เผ็ดสะใจ แซ่บอย่างค่ะพี่น้อง ไปตามลอกมันเด้อพี่น้อง ผักกาดพี่น้อง เป็ดแปะตายพี่น้อง แห้งเผ็ดแห้งแซ่บพี่น้อง อย่าลืมนะคะพี่น้อง เบิ่งยายจันแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตามเพื่อจะได้ชมคลิปต่อไปของยายจันนะคะ แซ่บพี่น้องแซ่บ คลิปนี้ไว้นี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ สวัสดีพี่น้อง เผ็ด